อันนี้อบมันซื่อ
มันงาม พวกอันนั้นซุ่มไฟเขาเข้าเขาโลดลาอบเลย
ว่าจะรอดว่าติ
เดี๋ยวเราเอาดินเขา
ถ้าเราดินใส่
อ๋อต้องปิดมันก่อน
เอาผ่า
โอ้กำลังงามกำลังงาม
บ่แซ่บให้มันรู้ไปแม่นบ่คุ้มตั้งหลายคนเนาะคุ้มตั้งหลายคนนี่
บ่แซ่บให้มันดูไป บ่แซ่บให้มันดูไป
ของกินยากเนาะ
เออ
เรื่องสุกก็มันสุกแล้วเอาสีสันได้บัด
มันสุกแล้วแม่นบ่แต่ว่ามันยังบ่เหลือง
ยังสูงยังสูงเลยว่าหน่อยสีสันหน่อยมัน
แม่น เอาสีสันให้มัน
ไอ้
สวยงามแน่
เออเปิดอีกมารอบนึงก็สิดำตัวบัด
สวยงามแน่
เหลี่ยมแมบแมบเล่นวะ
เออดำปิดเลย
ดำปิดน่ะ
เดี๋ยว
อันเหลี่ยมแมบแมบคือดำปิดเด้อ
อ่ะปิดตั้งมันปิดเลย
นี่ละเอาแค่นี้ละอบไปก็อยู่แล้วพ่อ
เอออะไรเออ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 นั่นละเออ
เออเออ เริ่มที่มีเข้าแล้วเว้ยงวดหน้ามันก็สิใส่กูอีกแล้วบาทเนี่ย
โอ๊ยอร่อยมากเลยมันสิว่าติ
เขาเคยกูเคยเห็นปุ่นละ
เออ
แต่หาผู้เพิ่นเคยเห็นที่
เอาไงว่าคน
นั่นละ อบไปบาทนี่
คนเมากันมันบ่ร่องกับบ่รู้มันบ่ไอ้มันบ่
เออเออเออแม่นแม่นแม่น
อันนี้อ้ายก็ยังบ่เคยเฮ็ดบ่
บ่ได้เอว
เราบ่เคยเห็ดจังหวะ
เด้เอานี่เทื่อแรกคือกัน
เราไม่ใช่สิสุมใส่สุมใส่เองว่ามาบอกแล้วพอดีแต่ว่าหันแค่สั้นนี่มันดำปิด
ใช่
<laughs>
บ่เฮ็ดก็เฮ็ดแต่เด็กน้อยอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดที่หรือตองวันนี้พวกเราเฮ็ดกิน
แม่น
อ๋อ
ธรรมดาซื่อ
เอาใส่จังน้อยเออดี
เอานั่นละอบอยู่นี่บาทนี่สวยสีสันสวยงามเลยบาทนี่เพราะมันฮ้อนบ่แห้ง
สีมันกำลังเข้าท่าแล้ว
อันนี้มันสิฮ้อนบ่แห้งเลยบาทนี่สีมันสิสวยยอด
<laughs> อ่ะ
ไฟหมดยังเนี่ย
ก็มีนิดหน่อยเด้
ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปหลักฐาน
เอาใส่ในเจ้าไปเนี่ย มาเคลียร์อย่ามาเคลียร์ออกมาใส่ใส่ได้มาโอ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่
ค่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกเราต้องมีหลักฐานไว้
ข้างหลังข้างหลัง
อะไร
บักจก
บักจกตัวเสียมเพิ่น สุกว่าน้อรุ่นรุ่นรุ่น
แก้ความเด้อ
<laughs> จับภาพจับภาพรุ่นคักไง
โอ้ไงง้องเลย
อืม
อืมบัดนี้ยังไดเนาะบัด
ของกินยากมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ
สมกับการรอคอยบ่เมนูนี่
อ่ะ
อ่า
หนึ่ง
เอาเลยครับ
สองสาม
สองสามไอ้แน่ๆเอ้าคือขาว
สวยงามเลยทีเดียว
เฮ้ย นี่มาดูทางนี้มาดูทางนี้
เออมาดูข้างนี้สิ
มาดูข้างนี้มาดูข้างนี้สวยเลย
โอ
โอ้โหสุดยอดแล้ว
โอ้้เออเออข้างนี้ข้างนี้
ยอดเลย
ข้างนิดนึง
ปล่อยไปโดนมาเลย
เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ
นิบเลยเด้
เออมันก็สวยแล้วเด้
อ่า
อืม
มันสวยแล้วสวยแล้ว
อ่า เราต้องรู้ใช่ไหมมันต้องศึกษา
รอบหน้า
ไก่ย่างวิเชียรต้องดำๆยังมีดำๆเลย
เออ
นี่
นี่เรื่องปกติไม่ได้ใหม่
วื้อ
ไอ้สุกมันสุกอยู่แล้วเนี่ย
มันสุกมันสุกแล้ว
อืม
อ่ะ
ไก่พวกนี้มันไม่ได้อันนี้หรอก
อ่ะมาแล้วถาดมาแล้วโอ้ยนึกว่าเสียงไผ่
ถ่ายไปเลยละ
จึ๊ดจึ๊ดโอ้อยู่ในขวดไอ้อยู่ในขวดเบียร์คืออีแซ่บว่าเบียร์
เอา
มาวัว
โอ้
ไปดูไปดู
ไปเบียร์เฮา
ไปพิสูจน์ดู
ไปพิ
ไม่เอาน้ำนัวมันเลย
เออ
น้ำนัวมันตามมาที่หลัง
เหลือไก่มาสุก
เอ้ยสวกสวกอย่าวางสั่นเด้อย่าพูดอย่างนั้น
มือแรงไก่อ่อนมือแรงผิดหรอ
เอาวางใดวางใด
ว่างเลย
วางใดวางใด
ซาตะลานั่น
อ่ะเอาเอาวางวาง
ว่างละ
มาซับ
เออ
นั่งกินเวลาคนย่างเออนะขายาเล็กหน่อยเดียวเบียร์
เอามาซับ
เบียร์ขายาเล็กหน่อยออก